วครับ
อ๋อ เราเลือกตัวนี้
ใครใคร
เอาผสมห้าร้อยกับอันนี้ก็ได้สี่ร้อย อยากได้ตัวนี้
ไม่จับตรงไหนครับ
ว้าว คือเอ
ครับ
เฮ้ย อ้าว my god เดี๋ยวดูนี่ อันนี้ป่ะ นี่ไงปูอ๋อปูไข่น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ
ตัวนี้ไข่บางตัวถ้าไข่ข้างนอกบางตัวมันจะไม่มีไข่ข้างในดองครับ
อ๋อ
ไข่ที่ว่ามันจะอยู่ช่วงเนี้ยครับ
อืม
แล้วเราจะดูแบบไหน
ไม่ถ้าตัวที่มันมีข้างนอกไงข้างในมันบางทีก็ไม่มีไง
อ๋อ
ใช่บางตัวไม่มีแต่อันเนี้ยมีแน่นอนครับ
อันนี้โลเท่ากันไหมคะ อันนี้อันนี้โลโลเท่ากันใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เท่ากันครับ
อุ้ยอยากอยากได้ตัวนี้อ่ะ
ตัวเมียมันต้อง
อยากอยากได้ตัวเนี้ยค่ะ
ดูครับบางตัวมันไม่มี
มีไหมใช่ไหม
เนี่ยแน่นครับรับประกันเนื้อเลยพี่
แบบไหนแน่นอีกไหมคะพี่
เนี่ยครับอันเนี้ยจะมีอันเนี้ยมันจะเป็นไข่ไข่ข้างในที่ว่าเขากินกันข้างในเนี่ยครับ
ไข่อยู่ข้างในใช่ไหม
อ๋อ
ยิ่งอันนี้จะแดงนะครับอันนี้จะแดง
เอาเอาเอาแบบเอาแบบเนื้อแน่นๆก็ได้ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาออกเอาแบบเนื้อแน่นๆ
ได้
อยาก อยากได้เนื้อเยอะๆดีกว่าเพราะว่าอยู่บ้านเราไม่ค่อยมีใครกินไข่ไง
ตัวเมีย เนื้อเยอะเหมือนกันครับตัวเมียที่พี่ว่าเนื้อไม่ค่อยเยอะเนื้อน้อยกว่าตัวผู้อันที่นี่รับประกันมีทั้งผู้ทั้งเมียครับ
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่ปูชายฝั่งครับ
อ่าลองดู
เป็นปูเรือรอบปูเรือใหญ่ปูน้ำลึกครับ รับประกันหวานกับแน่นแน่นอน นะครับเวลาจับพี่เลือกจับอย่างเงี้ยครับพี่ลองจับดูครับเผื่อถ้าที่อื่นให้เลือก พี่บีบดูได้เลยแล้วดูน้ำหนักได้เลยครับแข็งโป๊ก
โอ้ จ้า
ให้น้องมาช่วยดูได้ไหม
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วก็แล้วก็จะเลือกอันนี้ด้วย
อ่าถ้าเกิด ถ้าดีดี
ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ชั่งก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ
จ้า